โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนน้ำยาใหม่ๆนี่ใส่ปลาค่อพี่น้องร้อนเลดเฟียดอยู่พอบาทมาเด้อ
อืม
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู้ขุสุคนครับมื้อนี้
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้ำยาปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องมีแต่เป็นบ่วงเป็นบ่วงนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้โอ้ยน้ำยาปลาค่อใหญ่
นี่คือน้ำยากบย่าง
แม่นทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องมาจะได้มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้สายเส้นสายเอ็นครับพี่น้องมื้อนี้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นครับพี่น้องอ่ะเรียกร้องเขามาจัดให้ทันทีครับพี่น้องแนวมักข้าวปุ้นครับพี่น้องมาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้สายเส้นสายเอ็นครับพี่น้องเอ้ย
ซ่อมก็ซ่อมอีหลีครับ
เอา
ครับ
มาเลยพี่น้องมา
ครับ <laughs> น้อง
ลูกชายก็เลยเอิ้นหาพ่อหาแม่แล้วพี่น้องลูกผู้ใดลงพ่อลงแม่ทางนั้นเนาะพี่น้องโอ้ยตัวน่ะหน่อยย้ำยางเสียนเหนียวเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้
พี่น้องขออภัยเด้อ
อืมลูกชายเอิ้นแล้วหนึ่งสองสามบุยโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนน้ำยาใหม่ๆนี่ใส่ปลาค่อพี่น้องร้อนเลดเฟียดอยู่
เพราะว่าจะบ่พอน้ำยาแท้
อ้าวบ่พ่อก็เห็นในทางปุ่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะพวกน่ะน
บ่มีน้ำยา
ี่มาว่าเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำยาหมดเที่ยวไว้นี่พี่น้องเห็นบ่
โอ้ยตอนนะพี่น้องอ่อนซ้อนสาดแห้งผักครับผักทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ยผักผักผักใส่เส้นใส่เอ็นมาเด้อครับกับปุ่นพี่น้องเอ้ยเส้นเหนียวๆนุ่มๆงามๆเส้นน้อยๆเรียวๆครับพวกน่ะเอ้ยคักขนาดพวกน่ะ
ดีบ่
ตอนปลาคอเปียดเปียดอยู่
ว่าน้ำจะบ่พอแท้
อืมบ่พอก็ขอทางนั้นก็ได้ดอกอืมหารุ่นซอยกันพี่น้องเอ้ยทางนั้นจุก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 อืมรุ่นซอยเห็นตอนใหญ่
อย่ามันหมดติ
ตอนใหญ่ซั่นดอกว่า
กินข้าวบ่นอนมาเด้อปาดมึงตอนเอาเลยครับท่านมาญามาเด้อมาเด้อ
อืม เป็นได
บ่วงปลาค่อ
ปาดบ่วงมันใหญ่อ่อนซ้อนแท้
ใส่พร้อม
เลือดเปลาดปาดด้วยพี่น้องเอ้ย
ปาดห้อยปุ๋ยคือ
อืม หยัง
ดีบ่
เอาจักหน่อยนะโอ้ยฝูงบินต่ำแต่อ่อนซ้อนสาดพี่น้องเอ้ยกำลังบินมาบื้อบื้อรถ
ขออภัยเด้อพี่น้อง
จัวโอ้ยจั่งซี้นะแม่ มาพี่น้องมาบาดนี้เอากิ่งครับ
เวียงเวียงข้าง
เอ้ยซ่อนซ่อนค่ะ
เวียงข้างใส่มันจั่งสิคัก
พูนพี่น้อง มา สายสิญสายเอ็นครับพี่น้อง สายแม่แม่บ้านพ่อบ้านมาเด้อ อืม แต่แม่ค้าเฮ็ดขายประจำก็บ่แซ่บปานนี้พี่น้องเอ้ย
ก็ส่ำแม่ค้าล่ะพี่น้อง อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ถือลูกโดดพี่น้องเอ้ย ซี้น
รถกิน
อืม
เผ็ดบ่ลูกโดด
ว่า บ่พริกบ่เผ็ดอิหยังสิเผ็ดพี่น้อง อืมหอม เนื้อปลาครับ
ปลาค่อก็มันมัน
ปลาครับ อืม น้ำยาปลาค่อใหญ่พี่น้อง
โอ้ ก้างระวังเด้อ ปลาค่อใหญ่ก็มีก้างเดะ
อืม เปียผัก บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้อง อืม มาเด้อเสี่ยปั๊ม อย่าลมมาเด้อมาข้าวปุ้นนำกัน
เสี่ยปั๊มก็สิเจ้ลมตั่ว เพิ่นเอิ้นจั่งซั้นบ่
เสี่ยปั๊มเจ้ลมเนาะ
เลามาอยู่บ่ได้ออกไปหา หนาวพี่น้อง
อื
เพิ่งยากนำแมวหลานอยู่ มื้อคืนนี่ มาแล้วย่า
มามา หืมเมื่อวานหนูมื้อนี้จี้โป้มพี่น้องบ้านเนี่ยอืม อืม แม่ค้าขายจี้โป้ม
แม่นหนูเด้อค่ะหนู
อืม เมื่อวานขี่จักรยานกายไปเอาหนูมาจ้าแล้วว่า อืม
เราหากินมัน โอ้
มื้อนี้จี้โป้ม อืม อย่าบาคอหอม
เว้าแล้ว เว้าแล้วก็เหลือโตนแมวพี่น้อง เว้าเรื่องแมวบ่ทันแล้ว
นั่นเดี๋ยวอยู่จี้โป้มมาพากรมาหั่น
หลาน หลานเลี้ยงแมว อั่น พาไปเฮ็ดหมันได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง ช็อก มันช็อกล่ะคือพี่น้องมันซักลงเลยแหม ได้อาทิตย์หนึ่ง ซักแล้วก็ เรียบร้อยเลย
อืม
หลานก็ไห้ว่าซั้นเหลือโตนแรง เลี้ยงมาแต่น้อยน้อยเนาะ คือเรา เราเลี้ยงหยังเราก็รักนั่น
อืมผักกินกับ กะหล่ำจ้อย อืม ปูมันจ้ำ
หือ อิหยังก็อยากนำเนาะ
โอ้
ก้างอะ
ปลาค่อก็มีก้าง ผักงามๆครับกรอบๆควรฟังเสียงผัก ปกปีปกปี อืม ชอบน้อง
ปลาค่อมันหลายปากมันเงียบเงียบเลย
ไป
พู้นน่ะ พี่น้อง บ่วงบักใหญ่
สูตร ตามส่งให้ตาม อืมหมอตะเกียงอ่ะ ขอมามันคักมันแหน่ อืม อืมเอามาผักกับคนตาผักมาให้เบิ่ง บ่คนตอนมานำแม่นเนาะ อืมเว้าเล่นซื่อๆมาเดือนหนึ่ง อืม อืม โอ้ เสียดสู้พร้อมพี่น้องมัน
แซ่บน้ำดำดำพี่น้อง มื้อนี้บ่แดงเด้อ ดำ ปีปี
ข้าวปุ้นกินง่ายครับ
แต่อร่อยมาก
กินง่ายย่อยง่ายหิวง่าย อืม สายตรงเลยพี่น้องนะ
กินข้าวปุ้นนี่ต้องน้ำท่วม
อืม
ข้าวปุ้น น้ำท่วมเส้นมันจั่งแซ่บ ก็แล้วแต่ผู้มัก
ให้เส้น <coughs> เส้นคู่จากกันน้อยๆพี่น้อง
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักน้ำเยอะ น้ำหลาย
โอ้ยก็ต้องว่ามันน้ำเยอะมันแซ่บพู้นแหล้ว น้ำเยอะน้ำหลายพี่น้อง อืม
บ่เสมอไปดอก ผู้เพิ่นบ่มักน้ำหลายก็มี
โทษเด้อพี่น้อง อืม โอ้ย
โพดพะโล้
แซ่บ ก้างก็มีเด้อพี่น้องปลาค่อ
อืม แม่นปลาค่อ อั่น บ้านเราหรือว่าปลาค่อตลาดก็
นี่
มีคือกันเดะ
ฮ้วย มันเป็นปลาตองโกเด้อ
<laughs>
อืม
เออ แต่กี้ปลาค่อ อั่น บ้านเรามันบ่มีก้างปานใดเดะปุ้ย
ปลาหยังบ่มีก้างมีน้ำยาข้าวปุ้นสิแซ่บอยู่ปลาตองโกมาเฮ็ด
<laughs> ปลาไร้ก้าง
อืม อืม ครับพี่น้องครับ
มันมีก้างน้อยหลายแหมปุ้ย
ข้างฝอย
แม่น แต่กี้เดะ ซุมื้อนี้มันไป อั่น มันเป็นพันธุ์ป่ารึจั่งใด มันอยู่ อั่น นำบ้านเราอะ มันป่า อั่น นาป่าหยังก็มีก้างหลาย
อืม ลองมึงเด้อแฟนคลับสุหม่องสุบอนครับ น้ำยาปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง แซ่บมัน อืม
คันย่างก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง
ปรุงกัน นอนหอมเรื่อง นี่ผัก
คนละรสชาติมันสิถูกกลิ่นปลาย่าง คันปลาสดนี่ก็สิแซ่บ คือกัน
แซ่บคนละแผล
แม่น
เรากินได้หมดพี่น้องเอ้ย บ่แต่เป็นข้าวปุ้น อืม
สิเซาลมแหน่แล้วล่ะพี่น้องซุมื้อนี้ น้ำอยู่ไร่อยู่นาก็บกหมดแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เอา นี่เลยมันบกอ่ะ
หากบตั่ว ไปหากบนาย่าตู้พู้นแหล้วบัดนี้มีน้ำ แหน่ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ให้ปล่อยให้ปุ้ยเลากินไปอยู่หั้นล่ะ ขอบคุณแฟนคลับซุหม้องซุบ่อนที่ติดตามติดชมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักเด้อจ้า อยู่หม้องใดหนาวแหน่น้อ ซุมื้อนี้ก็สิหนาวไปหมดแล้วเนาะ อากาศก็สิอุ่นขึ้นแหน่ รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง เด้อจ้ะ <laughs> สุขภาพแข็งแรง
เอา
เฮงเฮงรวยรวยซุผู้ซุคนเด้อพี่น้อง ผู้ใดตาบอดก็ให้ลืมตาได้ ย่างบ่ได้ขอให้แล่นหัน ผู้ใดขาคดขางอก็ขอให้ขาซื่อคิ้งนิ่ง คันเหยียดบ่ออกก็สีกควักคือปุ้ยว่าล่ะจ้ะ <laughs>
โอ้
คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คือสิเผ็ดลวงเผ็ดหลายแท้เดี๋ยวนี้
ยำลูกโดดว่างั้น
เฮ้ย ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่จ้า
โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
กิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อกับพี่น้องบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันใหม่ครับผม